เรามีข่าวที่น่ายินดีในวงการบันเทิงมาฝากกันนะคะ เพิ่งที่จะทราบกันเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ
ไม่สนใจพี่แหม่มแล้วครับ นั่งอัปเดตฮะ
สวัสดีพี่ก่อนค่ะมาร์คสวัสดีค่ะ
เอาสวัสดีครับพี่แหม่มครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝนครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะเป็นข่าวที่หลายคนรอคอย
นี่ โอ้โห
เชิญเลยค่ะ
มินชลิดาลงรูปฮะ
ค่ะ
ไปดูภาพกันแคปมาให้ดูแล้ว
ค่ะ
congratulation อะไรกัน
นี่ค่ะเป็นภาพหนุ่มป๊อกภัสรกรนะคะขอแต่งงานสาวมาร์กี้ราศีค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมิ้นท์ชาลิดาก็ลงในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอนะคะแล้วก็บอกว่ายินดีด้วยค่ะ
ค่ะ
คือมีเพื่อนยังมีอีกภาพหนึ่งที่เป็นเพื่อนๆของมาร์กี้แล้วก็ป๊อกเนี่ยนะคะ
ครับ
ใส่เสื้อแล้วก็เรียกว่าไปทำเซอร์ไพรส์
ค่ะ
คือเสื้อเขียนว่า will you marry me
ใช่มาเรียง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 กันนะคะ เห็นว่าเกิดขึ้นที่
อ๋อ
Walt Disney World Orlando สหรัฐอเมริกาค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ แสดง
นี่
ตอนนี้ก็
ว่าขอ ที่ต่างประเทศ
ขอที่ต่างประเทศคือผม
ใช่ค่ะ
แล้วคำตอบ
ก็งงอยู่ว่าทำไมถึงยกก๊วนกันไปขนาดนี้อะไรโหคำตอบคงรู้อยู่แล้วครับ
แสดงว่ามีการ
ขนาดนี้รูปขนาดนี้แล้ว
อยากรู้อารมณ์
อ๋อ อารมณ์เดี๋ยวต้องรอสัมภาษณ์เขาแล้วมากกี้ไปได้ไงฮะ
อ่ะอันนี้ก็เรียกว่า
ใช้อาคมไป
ใช้อาคมเพราะเธอมีกระแสจิตนะคะ
อ๋อ อ๋อ <laughs> ยินดีด้วยนะครับผม
ค่ะนี่ก็เราก็นำมาฝากกันให้ทราบกันก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวมีความคืบหน้ารายละเอียดอะไรเนี่ยนะคะเดี๋ยวคงจะมีข่าวทยอยออกกันมานะคะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ครับ